บอกว่ามันจับ บอกว่ามันจับ หมดเวลาแล้ว
ถูกต้องครับ หมดเวลาแล้ว ในสาม สอง
ยังแจกไม่ได้ โอเค ก็เพราะว่า เช่น อันนี้ไม่เกี่ยว เนี่ย เห็นไหม นั่นแหละ 10ครับ ชื่อเพลง เปิดแล้ว ชอบกินข้าวครับ หลายครั้งแล้ว ชื่อเพลงเปิดเสียงแล้วนะ